ชอบครับบรรยากาศบ้านๆว่าอยากถอดส่งแลนเด้
โอ้ <laughs>
ไปรีวิวบ้านนี่คือบ้านของผมผมนี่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 รีวิว
อ่าอ่าได้ได้ รีวิวบ้านกันนะครับผมนะ
ไม่ดูดม้าอยู่นี่
ตรงนี้คือซุ้มซุ้ม
อ่าไม่ดูดม้า
ซุ้ม เขาเรียกว่าอะไรซุ้มซุ้มซุ้มอะไรอย่างนี้แหละอ่ะ อ่าผมมาดูผมพามาดูผมพามาดูดีกว่าอ่ะนี่คือ ตรงอ่ะอันนี้เขาเรียกว่าอะไร อันนี้คือ
ไม่ดูดม้ามาจับเลย
บริเวณการดูดดูดเกมนะครับผมดูดเกมอ่ะนี่มีเกมเมอร์มีคนมาเช่าร้านเกมเราคนหนึ่งนะครับผมชั่วโมงละสิบบาทนะครับผมใครใครอยากมาบริการนะครับผมชั่วโมงละสิบบาทเท่านั้นนะครับผมนี่ โอเค อ่าชอบชอบใจใหญ่นะชอบใจใหญ่เลยนะ โอเคเรามาดูหมูหันกันต่อรีวิวแค่นี้แหละ
ไอ้ นี่มันเป็นเซฟแบงเด้ นี่มันเซฟอูเด้ได้
มันบ่ทันมีก็เฮ็ดเอาฝึกเอาของใหญ่มาจากของน้อย ของหน่อยสิไปสู่ของหลายอดทนเอาภาคเพียรเอาพยายามเอา ให้มันทนเพียรสร้างคือแตนแปงซอแพ่งเอ๋ยให้เจ้ากอสืบไฟคือเผิ่งสืบหัง ให้เจ้าอด สมไว้ซ้ำใหญ่ได้กินหวานให้เจ้าอดสาสมอดสาขมกินขม จังคอยส้มดวงหอมกอมนอนอยู่ในมุ้งอดสาเพียรยามหนีวันหนีดนไปสิโศกใหญ่ คืดให้ไกลและกวางเมื่อหนาสิหง